พาพี่น้องมาเบิ่งควายพี่น้องควาย เรียกเป็นฝูงเลย เอา นอนเล่นในน้ำมันมีความสุขมันเห็นน้ำมันบ่พี่น้อง เรานอนน้ำไหมมีความสุขส่ำใดเรานอนลงไปในน้ำ พุ่นพุ่นพุ่น อันนั้นก็เล่มอันนั้นก็ข้าวนาปัง อันนั้นก็เป็นข้าวนาปังนะพี่น้องเห็นบ่ อุ้ยนอนแต่ตะแคง อย่างมีความสุขเลยนะคะ ส่วนนี้ก็ จะไปหาเพิ่นก็ปลูกหญ้าตั่วพี่น้องปลูกหญ้า ฝั่งนี้ก็เป็นนกเนาะ นกหลายหลาย บินซ่านซ่านอยู่ เบิ่งนกพี่น้องเบิ่ง นก นกดำจำก่ำอยู่พู้นน่ะบินสุดสาดสุดสาดสุดสาดอยู่ นี่ก็ควาย เพิ่นเห็นน้ำเพิ่นเลยซนว่าซั้นเพิ่นมานอนเล่นอะเละอะลาอยู่พี่น้อง มาเบิ่งไร่นี่มาเบิ่งนกปะเราไปเบิ่งนก ก่อนสิได้เข้าบ้านไปเฮ็ดปลาช่วยเพิ่น เพิ่นไปจัดแจงบริหารกันเรียบร้อยก่อน โอ้ปลาอยู่ในนี่ อะไรแตกจนๆอยู่พี่น้องเบิ่ง นกมันออนซอน นกเด้อนี่พี่น้องนกเด้อนี่ดำดำดำนั่นนกเด้อนั่น ดำจำก่ำอยู่เห็นบ่นั่นนกตัวนี้ โอ้ย เพิ่นเห็นน้ำเห็นท่า นกเต็มทีบเต็มแดนอยู่ นกจิบน้อย พู้น พู้นน่ะเต็มอยู่ ไปสู่กลับคืนปลาหลุดลงไปในนี่บักหลายหนึ่งหั้นสินำเบิ่งปลา พี่น้องเบิ่งพู้น ตาสะออน นกมันมีความสุขมันเห็นน้ำเห็นท่าเบิ่ง อุ้ยดำจำก่ำเต็มไร่นาอยู่พี่น้องเบิ่ง ออกมาถ่ายปลา ถ่ายนก ถ่ายเสียงน้ำไหล ให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติงาม เบิ่งนำนกนำปลา นำนกกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บินซนซานซนซานอยู่ ปื๊ด หลายคักหลายแน่อีหลีน่ะ บินเต็มกล้องเลยพู้น วุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ ป๊าด เบิ่ง โอ้ย สะออนซอนเนาะพี่น้อง เบิ่ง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  ปื๊ดล่ะ อือ มากับธรรมชาติ เรามากับธรรมชาติ กับควายไทย พี่น้อง เอา ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ